ตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมนี่แสดงว่ายังไม่นิ่ง แสดงว่ายังอยู่ระหว่างการดำเนินการเพื่อ
อืม
ให้มันผ่านไปให้ได้
อืม
คือถ้าเป็นคุณสุทินคลังแสง
ครับ
ถามว่าเฮ้ยแล้วแนวทางเป็นยังไงเห็นไหม
พลเรือนนะ อา
คุณสุทินคลังชื่อนามสกุลแกคลังแสงก็จริงแต่ว่าแกไม่เคยเป็นรัฐมนตรีกลาโหมมาก่อนนะ
อาใช่ครับ
แล้วก็พลเอกณัฐพล ก็มีกระแสข่าวว่าถูกบางกลุ่มที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยต่อต้านคนเสื้อแดงอย่างเงี้ยต่อต้าน
ครับ ครับ
มาแล้วกับคอลเลกชันสุดพิเศษที่แฟน Top News ไม่ควรพลาด กับจงรักภักดีคอลเลกชันเซ็ต1เซตมีเสื้อโปโล1ตัว เสื้อยืดคอกลม1ตัว เลือกได้1สี สีเหลืองหรือสีม่วง และหมวกแก๊ปอีก1ใบ เพียงเซตละ 1,010 บาท สั่งซื้อได้ที่ 02 114 6777 หรือ Line @TopShopping
ซื้อของดีจากเราได้ของดีมีคุณภาพมีประโยชน์ที่สำคัญเป็นกำลังหลักให้ Top News ได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไป
วันนี้นายเศรษฐาทวีสินฮะวันนี้ให้สัมภาษณ์ฮะ เรื่องตำแหน่งต่างๆในครม.นะตอนนี้ชัดเจนแล้วน่าจะนิ่งหมดแล้วฮะ
ท่านเลขาคณะรัฐมนตรีจะเข้ามารับโผไปตรวจสอบครับ นิ่งแล้วครับ
นี่หมายถึงว่าทั้งหมดทั้งคณะครม.หรือว่าเฉพาะในส่วนของเพื่อไทย
นิ่ง นิ่งหมดแล้วครับนิ่งเข้าใจว่านิ่งหมดแล้วครับเช้านี้นะครับเมื่อคืนก็ดึกครับก็น่าจะนิ่งหมดแล้วครับ
ก็คือวันนี้จะสามารถส่งรายชื่อให้กับเลขาครม.ในการ
เพื่อการตรวจสอบครับ นิดนึงอีกนิดนึงเนี่ยนะ
ในส่วนของ ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะเป็นคนนอกหรือว่าเป็นคนภายในพรรคนะคะ
จึงต้องให้เกียรตินิดนึงครับคอยดีกว่าผมว่านะครับเป็นนะครับคอยนิดนึง
ท่านคะก็มีกระแสข่าวว่ามีคนต่อต้านรายชื่อของท่านพลเอกณัฐพลนาคพันธ์
ไม่ทราบเรื่องเลยครับผมไม่ทราบเรื่องเลยครับไม่ ก็อาจจากโซเชียลมีเดียบ้างนิดหน่อยครับก็ ผมยืนยันว่าถ้าเกิดชื่อออกมาก็คงไม่ผิดหวังครับ ผมไม่ทราบขั้นตอนจริงๆนะครับแล้วก็หน่วยงานที่ต้องมาตรวจสอบนะครับแต่ว่าเข้าใจว่าใช้เวลาประมาณ 2-3 วันนะครับในแง่ของการตรวจสอบ
แต่วันที่1 กันยายน
อ๋ออันนี้คงไปก้าวล่วง ไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวต้องคอยดู list ก่อนว่าส่งมาเมื่อไหร่ เราก็คงดูว่าท่านคงทรงโปรดเกล้าให้เข้าเฝ้าได้เมื่อไหร่นะครับวันนี้ท่านเลขา
คือคุณเศรษฐาเนี่ยบอกว่าตอนนี้น่าจะนิ่งหมดแล้ว
อืม ครับ
ส่วนตำแหน่งที่นักข่าวถามเมื่อสักครู่คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
อืม
อยากให้รอนิดนึงต้องให้เกียรติก่อน ใช้เวลาตรวจสอบไม่นานนะ แล้วก็ถ้ามีชื่อออกมาแล้วจะไม่ผิดหวัง
โอ้
คุณเศรษฐาใช้คำนี้คือตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะฮะ
ครับ
ตอนนี้มีสองชื่อนะที่ เป็นแคนดิเดตกันอยู่
ครับ
พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์
อืมอันนี้2-3
นะ
วันก่อนหน้านี้ก็จะนิ่งที่ชื่อนี้พอสมควร
ครับ
ครับ
แล้วก็มาล่าสุดก็ยังมีชื่อคุณสุทินคลังแสงกลับมาอีก
อืม
นะ เนี่ยสองชื่อนี้ท่านผู้ชมฮะ จะเป็นพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์หรือว่าคุณสุทินคลังแสงนะ คุณเศรษฐาจริงๆเนี่ยต้องรู้แล้ว
อืม
นะเพราะว่าเป็นคนที่ต้องนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าไง
ครับ
นะแต่ว่า อย่าเพิ่งรออีกนิดหนึ่งก็แสดงว่ายังไม่นิ่งหมดนะสิ
เออใช่ใช่
ถูกไหมล่ะก็เจ้าตัวเองก็ยังบอกว่ารออีกนิดนึงอ่ะ
ถ้าไม่งั้นก็ต้องเปิดได้แล้วเออ
คือมีคนตั้งฉายาให้นะว่าเป็นครม.นิดหนึ่ง
<laughs> นิดหนึ่ง
คือคุณเศรษฐาชื่อเล่นชื่อนิด
อ๋อ เออใช่ใช่ใช่คุณนิด
หนึ่งก็คือชุดที่หนึ่ง
หนึ่งเศรษฐาหนึ่งชุดที่หนึ่งนิดหนึ่งอ๋อ
นิดหนึ่ง
อ๋อนิดหนึ่งนิดหนึ่งนี่ไม่
ดีไม่เป็น นิดหน่อยถ้านิดหน่อยต้องมีคุณหญิงสุดารัตน์
อ๋อเหรอเออใช่ เอานิดหนึ่งก่อนแล้วกัน
ต้องนิดหนึ่งก่อน
เอานิดหนึ่งอ่ะ
นักข่าวก็ถามต่อว่าเอ๊ะ
อืม
ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย
ครับ
ถูกคัดค้านหรือเปล่าจาก
อืม
มวลชนจากกองเชียร์
จากคน
ไปเอาพลเอกณัฐพลอย่างเงี้ยนะ
คนสนิทของบิ๊กตู่อย่างเงี้ย
เอาไปฟังคุณเศรษฐาตอบยังไง
ผมว่าอันนี้ต้องพิสูจน์ด้วยผลงานนะครับแล้วก็ท่านรัฐมนตรีเองก็ต้องพูดคุยนะครับแล้วก็ต้อง มี เพราะผู้นำในการที่จะคุยนะครับผมเชื่อว่าใครก็ตามทีที่ทาง พรรคร่วมรัฐบาลคัดเลือกกันมาแล้วเนี่ย ก็คงทำงานเต็มที่ให้กับพี่น้องประชาชนประเทศชาตินะครับ
บอกไหมคะว่าเป็นคนลือแต่ว่าเป็น
ยังครับอย่าพึ่งนะครับก็ตามที่ชื่อที่เห็นไปนะครับนะ ก็เท่าที่สามารถเป็นไปได้มั้งผมว่าก็มีคนก็ต้องยอมรับนะครับก็มีคนสมหวังก็ต้องมีคนผิดหวังเป็นธรรมดา นะฮะแต่ว่าเราเองเราก็พยายามเต็มที่ที่จะให้ทุกคน happy นะครับก็ยังมีตำแหน่งที่ปรึกษามีตำแหน่งเลขาอยู่อีกหลายตำแหน่งนะครับซึ่งเรา ผมบอกตลอดเวลาว่าผมไม่ชอบคำว่าปฏิรูป นะครับเราจะพัฒนาร่วมกันไปดีกว่านะครับก็เดี๋ยวมันจะแน่นอนครับเราพูดไปแล้วเรื่องเหล่านี้นะครับเราคงต้องมานั่งดูกันความเหมาะสมแล้วมานั่งคุยกันกับผู้นำเหล่าทัพทั้งหมดครับก็อยู่ในแผนการเจรจาครับผมบอกตลอด
อันหลังนี่คือถามเรื่องมันจะส่งผลต่อการปฏิรูปกองทัพไหม
อืมครับ
คุณเศรษฐารีบบอกเลยว่า ไม่ชอบคำว่าปฏิรูปนะแต่เป็นการพัฒนาทำงานร่วมกันมากกว่า นะก็นั่งคุยกับผู้นำเหล่าทัพทั้งหมด เพื่อให้มันเดินหน้าต่อไปได้เรื่องความเหมาะสมด้วย
ครับ
ตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมนี่แสดงว่ายังไม่นิ่ง แสดงว่ายังอยู่ระหว่างการดำเนินการเพื่อ
อืม
ให้มันผ่านไปให้ได้
อืม
คือถ้าเป็นคุณสุทินคลังแสง
ครับ
ถามว่าเฮ้ยแล้วแนวทางเป็นยังไงเห็นไหม
พลเรือนนะ อ่า
คุณสุทินคลังชื่อนามสกุลแกคลังแสงก็จริงแต่ว่าแกไม่เคยเป็นรัฐมนตรีกลาโหมมาก่อนนะ
อ่าใช่ครับ
แล้วก็พลเอกณัฐพลก็มีกระแสข่าวว่าถูกบางกลุ่มที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยต่อต้านคนเสื้อแดงอย่างเงี้ยต่อต้าน
ครับ ครับ
ว่าเนี่ยเป็นคนที่ปฏิบัติหน้าที่ช่วงเสื้อแดงชุมนุม ปี
อืม อ๋อโยงไปนู่นเลยนะเออ
5253 นะ คือถ้าไปอยู่จริงๆถ้าย้อนกลับไปดูบิ๊กเล็กนะเกี่ยวข้องกับการสลายการชุมนุมหรือไม่นะปี 53 ปี
ครับ ครับ
53พลเอกณัฐพล
อืม
ขณะนั้นเป็นผู้อำนวยการกองการวิจัยและพัฒนานะ
อ๋องานวิจัยงานวิจัยงานศึกษางานค้นคว้าข้อมูล
ปี 53 นะ ส่วนปี 57นะ
ครับกปปสเนี่ยนะ
ปฏิบัติหน้าที่ที่สปกตรหรือศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ช่วยงานผบ.ตร.
อืม
วางแผนรักษาความสงบเรียบร้อย คือดูแล้วเนี่ย
ก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับม็อบนะ
โปรไฟล์เนี่ยไม่เกี่ยวกับการสลายการชุมนุม
อืม
นะแต่ถูกมองว่าใกล้ชิดบิ๊กตู่
อ๋อ
ถูกมองว่าใกล้ชิดบิ๊กตู่แล้วรุ่นเดียวกันกับบิ๊กแดง
อืม
รุ่นเดียวกันกับบิ๊กแดง นะนี่อันนี้คือประเด็นที่ถูกมวลชนแกนนำเสื้อแดงบางส่วน
ครับ
หรือสสบางส่วนอ้างเป็นเหตุต้าน
อืม
ส่วนคุณสุทินคลังแสงเป็นได้ไหมก็เป็นกันทุกคนนะถ้ามีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามแต่เป็นแล้วเนี่ยมันจะราบลื่นหรือเปล่า
อืม
มันอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
มันจะเป็นน้ำผึ้งขมในวันข้างหน้าหรือเปล่า
อืม
นะเพราะ หลายอย่างที่จะเดินต่อไปเนี่ย
ครับ
ที่บอกว่ามีนโยบายพรรคก้าวไกลต่อมีอะไร
อ่า
นะแล้วถ้าเกิดเพื่อไทยทำต่อเนี่ยนะ
ครับ
มันจะไปกระทบกับกองทัพหรือเปล่า
อืม
รวมไปถึงเรื่องที่อ้างว่าปฏิรูปกองทัพปัจจุบันในกองทัพเขาทำอยู่แล้วหลายเรื่องเลย
อืม ครับ
นะแต่จะเป็นเหตุในการไปโจมตีกองทัพอีกหรือเปล่า วันนี้คุณหมอชลน่านศรีแก้วยังเลี่ยงที่จะพูดเลยตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะฮะ วันนี้เนี่ยบอกว่า ล่าสุดนะ น่าจะพิจารณากันวันนี้สุดท้าย นะแล้วน่าจะเสร็จสิ้นเรียบร้อย นะ นอกจากนี้นักข่าวพยายามจะถามตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมนะฮะมีชื่อคุณสุทินคลังแสงนะ จะคุมอยู่ไหม
อืม
นะคุณหมอชลน่านตอบยังไงฮะ
ตอนนี้ยังไม่สิ้นสุดนะครับ ยังไม่ถือเป็นจุดสุดท้าย ผมยังตอบไม่ได้ว่าจะมีพลเรือนหรือมีคนที่มียศมีตำแหน่งหรือไม่นะครับ แต่ในยุคใหม่นะครับกลไกการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งใดนะครับ ในฐานะที่เป็นผู้บริหารเนี่ย ก็สามารถที่จะบริหาร ราชการแผ่นดินในกระทรวงทบวงกรมนั้นๆได้ให้เป็นไปตามนโยบายรัฐบาลนะครับ ให้เป็นไปตามนโยบายรัฐบาล ผมก็เชื่อว่าคงจะไม่เป็นประเด็นนะครับ
นี่ก็คือพรรคเพื่อไทยนะฮะต้องรอดูว่าจะออกมาเป็นใคร
โอ้นี่ยังไม่นิ่งเลยนะ
เห็นไหม